รถ suv สภาพสวยขายเงินสดขับดีกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ Honda Crv เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด ภายในสีเบจปี สองพันสี่ ค่ะ โปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ได้ตัวท็อปสุดเลย ได้เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ นี่ค่ะ มีที่ใส่ของด้วย แอร์แบ็กก็แอร์แบ็กคู่นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ รถค่อนข้างกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะที่สำคัญนะคะ CR-V รุ่นนี้เป็นเจนสองขาดไม่ได้เลยนะ นี่ค่ะเขาเรียกว่าโต๊ะปิกนิกนะคะ สามารถกางออกมาได้เลยนะคะ CR-V ต้องมีโต๊ะปิกนิกเท่านั้น
Andregala Remix.
ขายเงินสดนะคะคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยค่ะ
There's a boy in my mind and he knows I'm talking. On my way to the day and
สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
In the morning, heart goes.